หมุน
สบายดีพี่น้องสบายดีพอๆกับสาวหนิงบ้านนาคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้อง
เจ้าไปคือกัน สาว
เมื่อนี้มาแวะรินน้ำไอบันเนาะไอบันสิพาไปแย่ไข่มดแดงกินเที่ยงเลยเที่ยงอะไร
ไป
<laughs> แต่ว่าสิ
เฮ็ดเฮ็ดเนื้อเฮ็ด
ได้
เออช่วงบ่ายเนาะ
มันนี่เฮ็ด
ถ้าได้กินข้าวเที่ยงอยู่กินตอนบ่ายเนาะพี่น้อง
ถือว่าอันนี้
ไปพี่น้องไปเบิ่งไอบันแย่ไข่มดแดงกับสาวนาตาลีเนาะ
หน้าบรรทัดจารย์นี่ หน้าคลองน้ำเด้อท่านอาจารย์
มากับ เจนาตาลีฟังแล้ว ไปพี่น้องไปเบิ่งว่าสิได้อยู่บ่ไข่ก็ได้ ผู้บ่าวซ้ำน้อยแง่ก็ได้
ใช่เฮ็ดนะ
<laughs>
ผักกระเดาบนบ้านนะ
เออกระเดา
หวานอยู่บ่หรือขม
โอ้กินว่าเป็นกูน่าจะเอา
เออเออเอาเอา
มันคือบานแท้เนาะ
โอ้แซ่บอยู่เขากินนี่มัน
ผักกระเดาพี่น้อง
ผักกระเดาก็มีนี่ ธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์ทั้งเบิดผักกระเดาก็เกิดเอง
มันก็คือเบิ่งไพ่ คือเบิ่งไพ่คือนางโทน ที่เรื่องนางพุทธิกันนางโคโพนลายนาง
ลืม
มีเก้มาโคต
โอ้โหเรื่องเล่าครับ
โอ้
ป้าป้า
หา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 หมูแดงช่วยกันไหม
อย่าหาห้างสูงนะไม่แสเฮาสั่น
คนสั่นสั่นเลย
สั่นเบิดบอก เออ
นี่ใช้ทางประเด็น
จังหวะ
คนแง่ขายน้ำลายนะ ที่มันก็ค่อย ที่ก็บุษแบบ
เออสมัยคุมื้อนี่คนก็หลายแล้วก็แย่ไปขาย
เรื่องกันลาย ไม่อยากเลย
ไม่ประเด็นที่บ้านเสี่ยวพี่น้อง
หน้าเขาจะจ่ายเฮ้ยหน้าเขาหน้า
อยู่นะ
พี่น้อง
ของน้า
อยู่นะไอ้บัน
ของน้า
ที่ท้องหน้าบ้านจาน
<coughs> คลองน้ำบัคอาจารย์เนาะ พากันถามกันในซ้ายทางบุได้
เพราะมันเยอะ
ทางว่าทางสูงนะไปถึงติ
ที่เห็น
ผู้อยู่ปลายจิกผู้
แต่ที่กู
อืม
มันก็ฉลาดเนาะมันก็มีคนนี้เนาะ
เอาว่ากระปุกคือการนี่มาก่อน พอกำลังอัน
เลาะไปน้ำปลา
เขาต้องซิ่วก่อน
นี่ยอดติ้วอ่อน
โอ้ที่งามแท้
งามได้
โอ้สุดละเนาะ
อยากกินกับอันนั้นนะไอ้
เออ
กินกับอันป่นจักรจัน
หน่อยไหนลายแทน
กับละเทนี่ลายบ่
เฮ้ยเอาไฟมันด่ามันเนื้องกลางคืน
บ่เออ
เออ
ถ้ากินเลยแล้ว
เออเออเออ
เออเออ
ถ่าอยู่แล้ว ชอบอยู่เดี๋ยวนี้นะ
ทุกวันหลายหลายนะ
ปะ
บ่
งามงามพี่น้อง หาอึดอยู่ได้เนาะเฮ้ยผักติ้วงามนี่
เอาไปโรงงานแล้วมันสิอยู่มันสิเล่มันเลยบ่
ยามจักรจันทร์นั้นมันสิโป่งยอดใหม่นะโอ้ยผักติ้ว
อันพี่น้องเอ้ยผู้ค้าไปรอท่าโทษนะลุงก็เกงกับหน้ากับหลัง
<laughs>
บัดที่เชียงจะเอาเงินเติมทงลงเบอร์ ทงละสองพันที่
ผู้น้องวันนี้มึงเอื้อยมาอ้าวทงคือปีนหลัง กับหน้ากับหลังบ่
ทางใดห้างบเดง
แล้วนี่แหละ
บอก
เจ้าว่าแถวคลองน้ำ
แล้วนี่แหละ
คนละโคงงามเพิ่นก็ได้
ผู้แย่กับไอ้บันเนาะไอ้บันคนโก้ <laughs> เราเป็นหมู่กับเอื้อยนาตาลี หมู่เพิ่นแต่สมัยยังน้อยผู้ เป็นหมู่หักหมู่แพงกันเลย
เอาคือมีบ้านคน
เลี้ยงหน้าเลย
บอก
ใช่หางหมูแดงนะพี่น้องเอ้ยมันสิได้ก้อยได้แก้วอยู่บ่
เป็นที่ประธานมาทำอะไรคือ
ผุดออกมานี่ก็เป็นคลองน้ำ
โครงหน้าโครงเลย ลองเบิ่งพี่น้องถึงจะได้บ่ได้ก็ลองเบิ่ง
อืม
แต่บ้านคือมีข่าวฟินอยู่แค่นี้นะบ่ค่าหัวบ่
จังว่าแล้ว
บ่โทรผู้บ่าวโอเคเราจะไปเอาโทรจะว่าอะไรนะ
ในเถียงหน้าเขาเจ้าเนาะมันตารางเถียง
อ่า
มันอยู่ในใบตองพี่น้อง
โอ้
ฮักเอารถเป็นไดไอ
โหนี่
ฮักเอาเลยคึกสกตา
มาย้อนเขามาจะตายเจ้าผมมามาสิ
นี่บ่แดงพี่น้อง
มามามา
แง่ก็ไปตาอุกอ่างแท้เนาะ
มันอยู่ในอันอยู่ในคอกไก่
มันไข่อยู่บ่
โอ้โอ้โอ้เอาลงอีกปะ
แต่พอไข่ปันไดที่มาดูมาเนี่ย
มันจะไข่รีบเนาะโอ้ยตีประตูทีบก็ได้สิเข้า
อะไรเลย เฮียมาเลย
พี่พี่พี่มันเฮียแล้วเฮียแล้ว
โอ้โอ้โอ้แน่
เฮียแล้ว
นี่นะห้างนี่ห้าง นี่นี่นี่
เมื่อไร
มันแย่ยากเนาะมันอยู่ในนี่
นี่
เออเออเออคู่ลงคู่ลง
โอ้มีอยู่นะมีอยู่นะ ฮะมีอยู่
ในตารางเทียงที่เราทำมาแดงกัน
มันก็ลี่คนเนาะ
มันลี
อยู่บนปลอดภัยครับ
เอาเอามันขึ้นเถียงแล้วนะ
ไฟมากันยี่
เจ้ามานอนเถียง
มันสวายอยู่นี่ปลอดภัยนะคะ
พันยังว่ามาเห็นบ่
เออผู้นี้ไปแค่นอน
เขาไปเบิ่งดูนั่นในกกอันนี้
ถ้าหัวนั่งภูเขาได้
เออ คือแล้วเฮ้ยคือแล้ว
ไปได้ไหม ขอเด้อนะมันไต่มาเออขอเด้อ มันกัดได้
มาทำเมียได้ลูก
จัดอีกทีเลย
อัน เด็กเนี่ยมันเด็กกระตามันเนี่ย
เอาเคาะน้ำไหมเคาะน้ำ
อันเขาเขาเขางานประทะจะเคยกลัวกว่านี้โดนอย่างนี้นะ
เออ มันแล่
ไอ้จะมาใกล้คือเด้อ
หนาพักซิวบาดกกนะคะ
ใช่ใช่ เฮ็ดเอาวะ นี่เนาะ
เขาทำเจ้าผู้บ่าวมา
ยังยัง
เห็นห้างหมูแดง
ยังยังเทิง
เอาเอา
นี่คือข้างหลัง
เข่าบ่ได้ป้านั่นใจข่อยเข่าแห่งโตใหญ่
เขาไปนั่นแล้ววะเขาไปที่โคตรนี่แล้ววะ
เออเข้าเข้าไปเลย ใช้ห้างไง
ฮันเดอยู่ลุ่มนั่นเด้นะเห็นบ่
ห้างบัวเห็นนะเพราะว่า
นี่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 เชิงนี่
เห็นมัน
เห็นอยู่บ่
เออนี่บ่
อืม
อ่า
ไงเนาะ
เอากระตาป้อนเข้าไป
มันพวกเหี่ยวเนี่ย
เอาไอ้ก็เอากระตาเชิงแล้วก็เสียบแล้วก็เคาะ
โอ้
ห้าง แล้ว
ห่างบ่โอ้ยเขาแย่แล้ว
ยังยังยัง
นี่
เรื่อยๆเลย
จะคิดได้จักหน่วยเนาะ ป้าดเธอประเคาะแห้งกระดอกกระเดียแท้
อุ๊บ่ได้
ยังเข่าเลยไหน
<laughs> เขารถ มึงมองมันดีผัดบ่แย่เอา
นี่เนาะ
เคยแย่อยู่บ่
นี่
โอ้ยได้สามหน่วยคือจะบ่ได้กินดอก
โอ้ย
เราจะเข้าไป
<laughs>
มันเหี่ยวเนาะ
สิได้เมื่อจ้ำแจ่วปลาแดกเลยแหละนี่
เอามากินเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออคันเห็ดเมี่ยงนะแม่นอยู่ เอ้ยเอ้ยบัดนี้ละมันผิดพลาด
ได้แต่เข่าตัวนั้นพูดนะ
มันสิมนมี
มันอยู่ห้างหน่อยเลย มันอยู่ห้างหน่อยเนาะ
ข่อยกำลังขามหัวพี่น้องว้าย ก็ขาดบดส่ง เอาแง่แง่
อ้าคือน่าจะที่ถือว่าได้นะ
หมดแดงกัดคนละ
นี่
อ่า
ฮะ
ค่อยเคาะไหม
ถูกตายไปห้างห้างแท้
เป้า
เขาแย่เดี๋ยวมันอึดเนี่ย
พี่ห้องว่าไงพี่พี่
เฮ้ย โอ้ยห้างท้องห้าง
ยันแต่เขาแย่แล้วน่ะนะ
นี่ นี่จะขาย
อืม
ข้ากระตาวิ่งขนาด
<laughs> เบิ่งในพี่น้องผู้แย่ก็ได้
เหยียบเหยียบ
โอ้เหี่ยวเลย
เจ้าอย่าเคาะเออเจ้าเคาะไปนั่นมันจะกูลงใส่กระตา
ใครมีใครอยู่ตัวนี้นะ
บ้านเฮาพี่น้องเอ้ยกินไข่หมดดำหมดแดง
นี่แค่
มึงแน่กระตา
โอ้โดนนี่โป่งแล้วบ่โอ้หลายหลายหลาย
อู้ กระตานั่น
โอ้เหี่ยวแล้ว
บ่เอากระตาขึ้นไปใกล้ๆบ่ต้องเสียมหางหมูแดงก็ได้
เหี่ยวได้เหี่ยวได้ คือคือคอเครือซะ คือคอคือคอน้ำซะ
<laughs>
โอ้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 
โอ้ย
พัดอันนั้นสปอไล่ประโชงห้างหนา
เอาค่อยเสียบขึ้นไป
ตะเวนประโคงนาอยู่
ค่อยค่อยเออค่อยค่อยอย่าสั่นแห้งเคาะเอามือเคาะก๊อกก๊อกก๊อก
เฮ้ยมาเนี่ยผู้สูงนะ
ห้อง
น้องสูงอ๋อ
โอ้ยห้องหาผู้สูง
แต่ว่าในนั้น
เอา
ค่อยเคาะเด้อเอ้ย
เสียดายเหี่ยวเลย
เออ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 โอ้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 
ที่กันนั่นแหละ
แถวนี้ไว้ได้เสียดายหายากเลย นะ
ถูกบ่
อืมอืมอืมถึก
มันข้าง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 นี่
ได้แล้วนั่นน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันคุลงเหยื่อๆอยู่อุ้ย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  คักคักคักผู้แย่บัด เออ
ถูกบ่เฮ้ย
อ้าวฮอดบ่ตีง
ห้างนี่ก็สองห้างอ่ะ
เพิ่นน่ะมีแต่ให้ทาง
นี่บ่
เอ้ยนะตะลีแย่
โอ้ โห
เออค่อยเอ้ยค่อยเคาะ เอามือนะเคาะนะคะวะเออ
ทำดีขอบักข้าวพี่น้อง
<laughs>
มันลงต่ำอ่ะเนาะ
มันลุบเด้
ฮะ นี่มันน้อยน้อยอยู่หันมันหุบไข่มันไว้นะไอ้ตู้นี่นะ
เออ
ใช่
กะยามันบ่ได้มันดอก ผู้แย่เด้อพี่น้องนี่เด้อ
เปลี่ยนคนแง่ผู้ที่สอง
<laughs> เปลี่ยนกัน
ให้นั่งหนึ่งเนื้อบ้านนี่ ตัวนี้นี่นี่นี่หางนี่นี่ นี่
ห้างใหญ่บ่
นี่นี่ต่ำๆนี่
ใต้ตาดิ
นี่นะนี่ นี่นะนี่ไงนี่
ได้ได้พี่น้องนักเงินโยน
นี่เห็นหรอนี่
เอาหา
ความชนะน้ำน้ำน้
เออแน่แล้วเนาะตัวนี้
ำน้ำ มันคือห้างน้อยแท้ มันมันมีโทษมันก็ตาย โอ้ นี่เดี๋ยวมาหลีกับหมดแดง
โอ้มันเหี่ยวแล้ว แม่ <laughs> แม่มันหลายกว่าไข่เนาะโอ้ เลยครบ ไป
อ่ะ
ปลาปลาจะซื้อปลา
ไปยังอีกบ่
ทางนี่แหละ
หมอนะเธอนาก่อน
ไปเป็นพี่น้องเมื่อแล้วเนาะมันบ่มีห้างหมดเนาะมันบ่คายแง่ก็ได้ นี่ใส่อ้ายไข่มดแดงนั่น
ใช่รู้ แทนคน
ใช่
บ่แล้วค่ะเจ้าเที่ยวแต่แง่เที่ยวแต่แง่
ใช่ใช่ใช่นะ ลงทางบ่พี่น้อง
บ่หินะ บ่ได้ลงเลยเด้
มาเนี่ยของม่วงมัน
เออหมกม่วงคัน กินสมบ่
เอาไหม
สิได้หมากฮอดบ่มี
คือเห็นคนนี้จ้ะ
หมากเดียวแล้วเขาบักเอาแล้วนี่
เออเขามาเอาเนาะ
อืม
เรื่องธรรมดาธรรมดา
เพื่องไผนี่นะ
เรื่องหน้าที่
โอ้ยโอ้ยหมดแดงกัดเอ้ย แสบแสบ ตาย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 
นาที
ได้อันหกเจ็ดนาทีแล้วแหละ
เท่เลยเด้
อืม
เนาะ
ในไซให้พี่น้องเบิ่งดูไข่มดแดงเฮานะ ได้จักน้อย โอ้ยบ่ได้มีเด้อ
นี่ก็ไปใช้ต้มไก่แม่มัน
เออที่แล้วไปใส่ต้มไก่ใส่ก้อยปลาคือว่าแหละโอ้ย อ้ายอันนี้คือเห็ดแบบนี้
เจ้าเข้าเครื่องมาเครื่องหลาย หัวหลาย
กสิลาพี่น้องไปก่อนนะพี่น้องคลิปนี้ก็พบพอกันคลิปหน้าเนาะ ตอนนี้กสิลาพี่น้องไปก่อนเนี่ยไข่มดแดงก็บ่ได้ซ้ำ เดี๋ยวสิไปหาแนวกินเที่ยงอีกก่อนจะกินได้ยัง
ต้มไก่มันเหี่ยว
<laughs> ต้มไก่วะ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อจ้าบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย